หน้ามันผสมด้วยหน้าแห้งแก้ด้วยสิ่งนี้ครับคุณเคยไหมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีริ้วรอยเยอะใต้ตาเต็มไปหมดเลยหางตาก็มีนะครับแล้วเป็นริ้วรอยเล็กๆๆๆนะครับแล้วถ้าเวลาเราล้างหน้าเราจะรู้สึกว่าหน้าเรารู้สึกตึงทั้งหน้าเลยแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรามีริ้วรอยแต่แปลกนะเรารู้สึกว่าส่วนหนึ่งหน้าเราเนี่ยค่อนข้างแห้งมีริ้วรอยแต่ทีโซนหน้ามันนะครับบางคนบอกไม่รู้จะแก้ไขยังไงถ้าใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับผิวแห้งหน้าก็จะมันมากขึ้นถ้าใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับผิวมันใต้ตากับหางตาก็จะรู้สึกแห้งมากขึ้นผมแนะนำทางออกง่ายๆครับให้ทำแบบนี้ให้เราใช้ผลิตภัณฑ์สองผิวครับอันนี้เป็นเทคนิคของผมเองเพราะว่าผมเป็นคนหน้ามันตรงทีโซนแล้วก็หน้าแห้งตรงใต้ตาหางตาตรงแก้มแล้วแถมนะครับผมมีอีกอย่างนึงคือเป็นผิวแพ้ง่ายด้วยดังนั้นจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหอมเยอะๆก็ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีฟองเยอะๆอย่างเช่นเจลล้างหน้าที่มีฟองเยอะๆก็ไม่ได้หน้าแห้งตึงมากเลยแล้วผมเคยแก้แบบนี้สมัยตอนผมเป็นวัยรุ่นก็คือพอหน้ามันแล้วผมก็ไปล้างหน้าหน้ามันก็ไปล้างหน้าวันนึงล้างหน้าบ่อยๆปรากฏว่ามันไม่ได้เอาแต่ความมันออกไปอย่างเดียวครับมันเอาความชุ่มชื้นออกไปด้วยครับผมเลยสรุปวิธีการง่ายๆครับอยู่สองข้อด้วยกันข้อแรกก็คือใช้ตัวล้างหน้านะครับสำหรับผิวแห้งก็คือเน้นฟองน้อยๆหรือไม่มีฟองเลยผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีฟองหรือมีฟองน้อยๆเนี่ยตัวฟองเองเนี่ยจะทำให้ผิวหน้าเรานะครับแห้งมากขึ้นเพราะว่ามันเป็นตัวทำความสะอาดส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้กำจัดทั้งความมันและมอยเจอไรเซอร์ออกไปจากใบหน้าเรานะครับดังนั้นผมจะใช้ตัวล้างหน้าที่เป็นผิวแห้งโดยเฉพาะที่มีฟองน้อยๆหรือไม่มีฟองเลยคำถามที่ถามกันส่วนใหญ่ในใจผมเชื่อว่าทุกคนจะคิดแบบนี้ว่าถ้าใช้ตัวล้างหน้าที่เป็นผิวแห้งก็คือไม่มีฟองหรือมีฟองน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ้าอย่างนี้ตรงที่มันเป็นความมันมันก็จะมันมากขึ้นสิวิธีแก้ทำแบบนี้ครับให้ใช้โทนเนอร์ที่เป็น pore minimizer หรือใช้โทนเนอร์นะครับที่เป็นโทนเนอร์สำหรับกระชับรูขุมขนแต่ไม่ทาทั้งหน้านะครับอันนี้คือขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สองผมก็คือพอผมซับหน้าด้วยทิชชู่จนแห้งแล้วนะครับจะมีรูขุมขนกว้างๆและสร้างความมันของผมเนี่ยจะมีเฉพาะหน้าผากนะครับแล้วก็ตรงจมูกตรงนี้นะครับแล้วก็มีข้างจมูกนิดหน่อยผมจะใช้โทนเนอร์นะครับสำหรับเป็น pore minimizer หรือว่ากระชับรูขุมขนเนี่ยมันจะช่วยควบคุมความมันได้ด้วยใส่ลงไปในสำลีแล้วก็เช็ดเฉพาะ T-zone แบบนี้ครับแล้วก็ตรงที่มีรูขุมขนกว้างแค่นี้ครับรูขุมขนก็จะกระชับลงพอรูขุมขนกระชับลงมันก็สามารถควบคุมความมันได้ด้วยสังเกตไหมครับว่าเทคนิคแบบนี้นะครับง่ายๆเลยครับแล้วผมเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้แค่หนึ่งเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีฟองน้อยๆหรือไม่มีฟองสำหรับล้างหน้าสองนะครับเราก็ใช้โทนเนอร์ที่เป็น pore minimizer หรือว่าเป็นโทนเนอร์ที่กระชับรูขุมขนควบคุมความมันใช้เฉพาะตำแหน่งนี้นะครับส่วนมอยเจอร์คุณก็ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ครับที่คุณใช้อยู่เดิมอยู่แล้วครับทำแค่นี้เองครับคนที่เป็นหน้ามัน T-zone และผิวแห้งหางตาใต้ตาจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ครับ ความรู้ในคลิปนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นครับ ถ้าใครนะครับอยากเอาความรู้นี้ไปแบ่งปันต่อนะครับ ไม่ต้องขอจากผมเลยครับ ผมอยากให้ผู้หญิงไทยและผู้ชายไทยนะครับ หน้าเด็กเหมือนที่ผู้ชายและผู้หญิงเกาหลีเขาเป็นนะครับ แม้ว่าเขาจะอยู่เมืองหนาวแต่สังเกตไหมครับ เขาทำให้หน้าเขาดูชุ่มชื้นได้ เราอยู่เมืองไทยครับ แม้ว่าเราจะหน้ามันทีโซนเราก็สามารถทำให้หน้าดีนะครับ เหมือนคนเกาหลีได้เช่นกันครับสำหรับคนที่สนใจผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงามในคลินิกผม ถ้าเกิดว่าผมสามารถช่วยทุกคนได้ก็พิมพ์คำว่าหน้าใสนะครับ แล้วก็สามารถดูจากตัวอย่างแล้วก็ไปหาซื้อข้างนอกได้ครับ สวัสดีครับ